หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 15 นายทหารยุทธการผลักตัวเองออกไปเพื่อดำเนินการตามแผนไม่ใช่จ่าสิบเอกออกคำสั่งแก่พันตรีแต่เป็นการปฏิบัติงานร่วมกันอีกทั้งความเหมาะสมเมื่ออเมริกันสั่งการอเมริกันด้วยกันเองย่อมมีน้ำหนักดีกว่าจ่าสิบเอกจากกองทัพประเทศอื่นสั่งการ จ่าดาวเหนือหันไปหาพันโทร็อบเวลบ้างเมื่อมีเรื่องต้องสอบถาม ผู้พันร็อบเวลครับชุดลาดตระเวนพูม่าทั้งสองชุดสามารถฝังตัวอยู่ในพื้นที่ได้นานกี่วันครับ พวกเขาเคยอยู่ได้นานถึง15วันโดยไม่มีการติดต่อกันเลยนะเรื่องนี้ไม่น่าเป็นปัญหาเพราะเราสามารถสนับสนุนหรือส่งกำลังบำรุงได้เมื่อจำเป็นด้วยซ้ำถ้าไม่มีการส่งกำลังบำรุงเลยล่ะครับก็น่าจะ15วันนั่นแหละนอสตาหรืออาจจะมากกว่านี้พวกนี้เก่งมากนะในเรื่องการดำรงชีพในป่าพวกเขาใช้วิทยุอะไรครับ PRC 25ไงโอเคครับแล้วหน่วยป้องกันที่ตั้งที่ตีนเนินนี่แหละครับตอนนี้อาวุธทุกกระบอกพร้อมยิงหรือยังครับพร้อมแล้วงานทุกอย่างเป็นไปตามแผนการผมตรวจสอบความพร้อมของพวกเขาทุกๆ1ชั่วโมงถ้ายังไม่มีการปะทะแต่ถ้าการปะทะเริ่มขึ้นแล้วสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาทั้งทางวิทยุแล้วก็โทรศัพท์สนามโอเคครับตอนนี้เล็กแลนด์ได้ส่งกำลังส่วนไหนออกไปฝังตัวอยู่นอกพื้นที่บ้างหรือเปล่าครับผมหมายถึงชุดลาดตระเวนหาข่าวรอบที่ตั้งอย่างน้อยสักระยะรัศมี5กิโลเมตรมีสินอสตาตอนนี้ชุดลาดตระเวนรอบที่ตั้ง4ชุดยังฝังตัวอยู่ในพื้นที่ตามพิกัดที่คุณเห็นเป็นสีส้มนี่ไงพวกนี้ออกปฏิบัติภารกิจครั้งละ1สัปดาห์ถึงวันนี้พวกเขาออกไปได้3วันแล้วชุดเนี้ย ชุดลาดตระเวนรอบที่ตั้งนี่เคยปะทะบ่อยไหมครับประมาณ6เดือนผ่านมาเนี่ยไม่มีการปะทะเลยนะแต่ก่อนหน้านั้นเฉลี่ยสัปดาห์ละครั้งเห็นจะได้ผมไม่ทราบเหมือนกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกครับผู้พันชุดระวังป้องกันที่ตั้งตีนเนินนี่แหละครับเคยปะทะบ้างไหมก็เหมือนกันนอสตาส่วนใหญ่จะถูกโจมตีโฉบฉวยซุ่มยิงเล่นเอาฝ่ายเราสูญเสียอยู่บ่อยๆไม่ตายก็บาดเจ็บพิการปืนใหญ่หรือว่าคอปลสแล้วครับเคยยิงมาบ้างไหมปืนใหญ่กับปลสไม่เคยมีนะมีแต่คอเป็นคอขนาด120ทำการยิงมาจากด้านตะวันตกคาดว่าเป็น VC ที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่น่ะ ทางฝั่งตะวันตกมันเป็นดินแดนลาวทางฝั่งตะวันออกเหรอครับเคยยิงมาไหมไม่เคยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่เป็นไรครับผู้พันไม่รู้แต่ผมรู้เอาไว้เดี๋ยววันหลังผมจะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่สร้างกองบัญชาการแห่งนี้มาเคยมี VC หรือ VNN หรือว่าดั๊กกงบุกขึ้นมาโจมตีถึงด้านในบ้างไหมครับไม่เคยเลยนะนอสตาเพราะแนวป้องกันรอบตีเนินของเราหนาแน่นมากเราสามารถต้านยันไว้ได้ทุกครั้งโอเคแสดงว่าระบบการวางกำลังดีอาวุธดีคนมีประสบการณ์และก็ตั้งใจจริง จ่าดาวเหนือรับทราบข้อมูลจำเป็นพร้อมกับพิจารณาแผนที่โดยไม่ได้เหลียวมามองพันโทผู้ให้ข้อมูลแม้แต่น้อยคำถามสุดท้ายหมดไปพันตรีโรเจอร์ก็โผล่เข้ามาพอดี โอเคนอสตาเราได้พิกัดข้าศึกทั้ง3หน่วยนั้นมาแล้วอ๋อไม่ใช่แค่3หน่วยนะขอให้มาทั้ง 7-8 หน่วยนะดีครับยิ่งมากยิ่งดีเลยได้ไม่หลงเดินเข้าไปจ้าเอ๋โดยไม่รู้ตัวผมว่าเมเจอร์พอดลงแผนที่เลยดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดแผนการโดดเดี่ยวไอ้พวกชะตาขาดนี้พร้อมกันไปเลย นายทหารยุทธการใช้เวลาไม่ถึง2นาทีสำหรับการเขียนเครื่องหมายทางทหารลงบนแผนที่สถานการณ์สักครู่พันตรีคอลินซึ่งหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ก็โผล่เข้ามาอีกคนพร้อมกระดาษเขียนข่าวติดมาในมือสีหน้าท่าทางร้อนรนยังไงยังไงบอกไม่ถูก ข่าวดักฟังจากสายฟ้าเรื่อง VNN ชุดนี้ ผู้ช่วยนายทหารยุทธการพูดนำมาก่อนสายตาจ้องมองพิกัดบนแผนที่ในมือของพันตรีโรเจอร์เขม็งด้วยความสนใจอ่านหมายเลขพิกัดแล้วหันไปอ่านข้อความในมือสลับกันไปมา เฮ้นอสตานี่มันข่าวเดียวกันเลยนี่นักรบรับจ้างได้ฟังแล้วทำยิ้มยิ้มแต่พันโทร็อบเวลกลับยิ้มไม่ออกตีหน้าเหลอหลากรอกลูกตาไปมาทั้งสองหันไปมองพันตรีคอลินเหมือนกัน พันตรีโรเจอร์เร่งมือในการบันทึกพิกัดโดยปล่อยให้สองคนว่ากันไปพลางๆก่อนจ่าดาวเหนือขยับเข้าไปใกล้ๆพันตรีคอลินแล้วถาม ข่าวใหม่ที่วันนาเพิ่งดักฟังได้หรือว่าข่าวเก่าที่เล็กแลนด์ดักฟังได้ก่อนแล้วเมเจอร์ข่าวใหม่สินอสตาไฟเออร์ฟลาเวอร์กับซันฟลาเวอร์เพิ่งดักฟังได้แล้วก็เพิ่งถอดรหัสเสร็จร้อนๆเลยเนี่ยยังร้อนอยู่เลยลองจับดูสิข่าวสถานการณ์เดียวกันหรือเปล่าครับ4ข่าวนี้นะน่าจะสถานการณ์เดียวกันส่งจากบก.ด้านลบ31ถึงหน่วยปืนใหญ่112หน่วยรถถัง114กองพันทหารราบ118แล้วก็119แถมในข่าวยังมีการสอบถามถึงดั๊กกงอีกด้วยนะ แสดงว่าหน่วยกำลังรบหลักคราวนี้มีแค่4กองพันเท่านั้นใช่4กองพันเท่านั้นเฮ้นอสตาคุณเรียกว่า4กองพันเท่านั้นหมายความว่ามันยังน้อยไปใช่ไหมไม่ใช่หรอกครับเมเจอร์ผมไม่ได้หมายถึงน้อยหรือมากอะไรหรอกแต่ผมอยากสรุปว่าบก.ด้านลบ31เนี่ยคือหน่วยระดับกรมต่างหากผมไม่เข้าใจนอสตาคุณหมายถึงอะไร จ่าดาวเหนือเอื้อมมือตบเบาๆบนหัวเข่าพันตรีคอลินแทนความหมายว่าใจเย็นๆก่อนจะหันไปตั้งคำถามเอากับพันโทร็อบเวล ผู้พันครับ เลคแลนด์มีฐานข่าวไหมครับว่าเวียดนามเหนือใช้กำลังเท่าไหร่สำหรับการขยายอิทธิพลทางทหารในพื้นที่แขวงซำเหนือ มีนะเราเคยตรวจสอบไว้นานแล้วปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังถือว่าทันสมัยอยู่ทั้งหมด2กองพลใหญ่ด้านเหนือ1กองพลกับด้านใต้1กองพลเวียงชัยเชียงข้อเชียงบ่อ3เมืองเนี่ยเป็นซำเหนือตอนใต้กองพลทหารราบที่182รับผิดชอบมีหน่วยกำลังรบหลักในอัตรา4กองพัน2กองร้อยดั๊กกง5กองพันนักรบประชาชนและที่ตั้งบก.ล่ะครับ ที่ตั้งบก.กรมอยู่ลึกเข้าไปในดินแดน OS ประมาณ100กิโลเมตรส่วนหน่วยรองในอัตรากระจายกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆไม่แน่นอน100กิโลเมตรทำไมอยู่ลึกจัง นั่นน่ะสินอสตาระยะทางไกลขนาดนี้ปกติกองทัพเวียดนามเหนือต้องใช้เวลาเคลื่อนกำลังนานถึง3วันเป็นอย่างน้อยเพราะเส้นทางคมนาคมไม่สะดวกนักนั่นหมายความว่ายังไงเราก็ต้องรู้ล่วงหน้าสามารถตรวจสอบได้แต่นี่กลับโผล่ขึ้นมาอย่างปุบปับจนเราตั้งตัวแทบไม่ทันมันทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณพอมองออกไหมนอสตา ผมมองไม่ออกหรอกครับผู้พันถ้าจะให้เดานะผมว่าข่าวที่เลคแลนด์ได้รับมาอาจเป็นข่าวลวงก็ได้ครับเป็นไปไม่ได้เรื่องข่าวลวงเพราะข่าวเนี้ยผมเช็คข่าวทั้งสายลับงานดักฟังวิทยุสั่งการแล้วก็เคยใช้เครื่องตรวจจับคลื่นหาที่ตั้งสถานีส่งด้วยนะทุกอย่างยืนยันตามนี้ก็ถูกแล้วครับผู้พันที่ตั้งสถานีวิทยุเป็นที่ตั้งจริงแต่ไม่ใช่ที่ตั้งกรมบัญชาการกรม182บก.กรมอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งซึ่งไม่ห่างจากชายแดนมากนักเมื่อถึงเวลาส่งข่าววิทยุก็ย้อนกลับเข้าไปใช้สถานีวิทยุที่ว่านั้นแค่นี้ก็ลวงได้แล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วเหตุผลอะไรที่เวียดนามเหนือกรม182ต้องลวงแบบนี้ด้วย Big Bomber ไงครับเพราะถ้าฝ่ายเราจับพิกัดที่ตั้งแน่นอนได้ก็มีหวังถูกปูพรมเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องปล่อยข่าวลวงแต่ทุกวันเนี่ยกรม182ยังทำอย่างนี้อยู่นะใช่ครับต้องทำแล้วก็ต้องทำตลอดไปด้วยตราบใดที่มาตรการข่าวลวงแบบนี้ยังได้ผลอยู่ แต่ผมก็ยังปักใจเชื่อตามข่าวที่ผมได้รับนะนอสตา ถ้างั้นก็ช่างนะครับผู้พันเราอย่าเพิ่งสนใจเรื่องนี้เลยเอาเป็นว่าตอนนี้บก.กรม182เคลื่อนย้ายจากที่ตั้ง100กิโลเมตรลึกเข้าไปในเขต OS มาจ่อปลายจมูกเราแล้วระยะห่างแค่ปืนใหญ่ยิงถึงด้วยซ้ำผมว่าเรามาพิจารณาวางแผนสกัดกั้นพวกมันก่อนดีกว่า พันโทร็อบเวลตีสีหน้างงหนักยิ่งขึ้นใจหนึ่งเชื่อมั่นในระบบการข่าวของตนแต่ใจหนึ่งอยากเชื่อในเหตุผลของนักรบรับจ้างเมื่อยังไม่สามารถสรุปชี้ขาดได้จึงละสายตาจากคู่สนทนาแล้วหันไปมองแผนที่สลับกับมองหน้าพันตรีคอลลินไปมาเพราะจำได้ว่ายังมีคำถามคำตอบบางเรื่องค้างกันอยู่ โอเคนอสตาเมื่อคุณประมาณการว่าทหารเวียดนามเหนือหน่วยนี้เป็นหน่วยระดับกรมมีกำลังรบหลัก4กองพันคุณคิดยังไงบ้าง ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเมเจอร์คอลลินเมื่อเรารู้ว่าข้าศึกมีกำลังรบหลักเท่าไหร่เราก็อาจจะเดายุทธวิธีการโจมตีเป้าหมายของข้าศึกได้ก็แค่นั้นเอง แล้วคุณคิดว่าเวียดนามเหนือกรม182เนี่ยจะใช้ยุทธวิธีแบบไหนเอ๊เมเจอร์ผมไม่ได้เป็นนายทหารยุทธการของกรม182มานะครับถึงมีหน้าที่วางแผนกำหนดหลักการดำเนินกลยุทธ์แล้วเอามาบวกกับพวกเราได้อะ นักรบรับจ้างพูดปนหัวเราะใส่หน้าพันตรีคอลลินเสียงดังลั่นคล้ายขบขันเสียเต็มประดาแต่พันตรีกับพันโทอเมริกันไม่ขำไปด้วย นอสตามันจะเป็นไปได้ไงนักรบปีศาจอย่างคุณไม่รู้อะเมเจอร์ไปกันยกไปกันใหญ่แล้วใจคอจะตั้งฉายาผมอย่างนี้จริงๆเหรอไม่รู้สินอสตาแต่ทุกครั้งคุณทำได้คุณทำได้ใช่ครับทำได้แต่ที่ทำได้มันไม่ใช่ปีส่งปีศาจผีสางหรือพระเจ้าตนไหนพระเจ้าองค์ใดเป็นคนบอกหรอกครับทุกอย่างก็มาจากเหตุผลที่พวกเราช่วยกันออกความคิดไม่ใช่หรอส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดคุณคิดอยู่คนเดียวนะมันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าครับถ้างั้นไม่ใช่บังเอิญหรอกนอสตาผมถึงปักใจไงและอยากถามคุณจริงๆว่าคุณมีวิธีประเมินสถานการณ์ฝ่ายข้าศึกยังไงโถเมเจอร์ความจริงอะผมก็ไม่ได้มีวิธีหรือเทคนิคอะไรแปลกพิสดารจนใครๆตามความคิดผมไม่ทันหรอก สิ่งที่ผมใช้เป็นข้อมูลก็คือข่าวนี้แหละครับ ข่าวสายลับ ข่าวดักฟัง ผสมผสานกับประสบการณ์ บวกด้วยความรู้เรื่องหลักนิยมทำการรบของเวียดนามเหนือ เติมจุดอ่อนจุดแข็งนิดหน่อยมันก็เท่านั้นเองครับอ้ออีกอย่างครับเมเจอร์ บางครั้งเราก็ต้องสมมุติตัวเราเป็นข้าศึกเราคิดว่าเราควรโจมตีแบบไหน มันก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยนี่ครับ ใช่ถูกแล้วนอสตาคุณพูดถูก ผมเองก็เคยคิดทำอย่างคุณ แล้วก็ทำด้วยนะ แต่ทำไมผมถึงตัดสินใจผิดบ่อยๆล่ะ ของธรรมดาครับเมเจอร์ เราไม่ใช่ตัวข้าศึกนี่ครับ ถึงจะรู้ไปเสียหมดทุกอย่าง แต่คุณไม่เคยพลาดนะ แต่ผมพลาด ไม่จริงหรอกครับเมเจอร์ ใครบอกผมไม่เคยพลาด รู้สึกเมเจอร์จะยกย่องผมมากไปหน่อยแล้วนะ โอเคครับเมเจอร์โรเจอร์พล็อตพิกัดเสร็จแล้วมาเรามาช่วยกันเปรียบเทียบข่าวสายฟ้าทั้ง 4 ข่าวนี้กับข่าวในแผนที่ต่อดีกว่าครับ บรรยากาศยามดึกในห้องยุทธการยังไม่หายอึมครึม เมื่อพันตรีคอลลินกับพันโทรอบเวลยังเคลือบแคลงสงสัยในอีกหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับตัวนักรบรับจ้างคนนี้ พันตรีโรเจอร์คงได้ยินถ้อยความที่ทั้งสามพูดคุยกัน หันหน้ากลับมาแล้วสบตาจ่าดาวเหนือด้วยอาการใคร่ครวญอีกคน ส่วนจ่าดาวเหนือเอง เห็นท่าว่าเรื่องชักจะไปกันใหญ่จึงรีบตัดบท โอเคครับเมเจอร์คอลลิน ขอข่าวแรกก่อนเลยดีกว่า ได้สินอสตา